D J.
ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีมวยแก้ว
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะผมอยู่กับผมอีกครั้งนะครับซุปเปอร์แก๋วนะผมโอเคฮะคนวันนี้เราก็อยู่กับเกมแปะนอนนะผมกับ Caishen Wins นะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะผมมาดูกันเลยนะเรามีทุนมาทั้งหมดนะผม หกพันสี่ร้อย นะทุกคนจากที่เล่นเสียมาก่อนหน้านี้นะฮะผมไม่ได้อัดคลิปเนาะมาอัดคลิปนะผมมา let's go ผมซื้อไปที่ ห้าพัน เลยนะฮะโอเคครับผม มาลุยกันเลยนะฮะเราก็จะสุ่มนะทุกคนแต่จะไม่เอาตันนะฮะสุ่มนิดหน่อยสุ่มนิดหน่อย สุ่มนิดหน่อยนะครับผม ลุยกันไปฮะ โอเคครับผม สิบสี่แล้วกันนะครับผม ตันโอ้เรียบร้อยดำแป้งนะ เป็ด แม่ครับผม <laughs> เฮีย โอ้ซื้อไม่ได้นะวันหน้าซื้อไม่ได้นะผมได้เบ็ดยี่สิบรอบนี้นะผม ไปครับผมได้เสียงเดินลงถึงนะคลิปนี้ Let's go นะผม ไม่ตันไม่เล่นนะทุกคนนะ ไปครับ ไม่ตันไม่เล่นนะฮะ และก็จะไม่ได้เล่นจริงๆนะครับผม โอเคสวยงามสวยงามลูกไปเรื่อยๆลูก โอ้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 ยา เอาล่างสิบหกนะครับผม อืม ยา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  ไปครับผม ไม่ตันเราไม่เล่นนะฮะ แล้วก็ข้างบนนะฮะรอบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายายา ไปครับผมข้างบนให้ตันเลยนะฮะทีนี้ โอ้ ดำตันและแม่ง โอ้ มาครับผมรอบสุดท้าย <laughs> ไม่ตันเราไม่เล่น ไม่ตันเราไม่เล่นนะครับผม จนกว่าจะตันนะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ย ไม่เหลือเชื่อเลยนะไอเวนเอ้ย เว้ยฮะ โอ้โหข้างนอกแม่งก็เอาจนสุดนะ สุดยอดเลยครับผม ชิบหายนะฮะแบบนี้ โอเคครับผมก็นะฮะ ถ้าทุกคนคิดว่าเราคือพวกเดียวกันนะก็ฝากกดไลค์นะฮะสำหรับคนดูที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคก็เหมือนเดิมได้เสียผมลงให้ดูนะไม่มีแหกตามอาการนะทุกคนผมไม่คัดคลิปได้คลิปเสียนะคลิปเสียผมก็ลงนะผมตามนั้นนะผมโอเคฮะเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับไปฮะ